ตลาดโบเบสัญจรนะครับ
ถ่ายแล้วไม่ถ่ายไว้
ร้านน้ำมะพร้าวมนซี่นะฮะ
น้ำมะพร้าวปั่นนะ
พร้อมบริการนะครับ
เอาแต่เสือกเครื่องปั่นก็ได้วะ
สดใหม่แน่นอนนะฮะมะพร้าวนี่ คัดมาใหม่ๆทุกวันนะครับ
<laughs> เดี๋ยวบางร้านก็จะพูดไม่ค่อยเป็นเนาะ
ปั่นให้ใหม่ๆเลยนะฮะ น้ำมะพร้าวแท้ๆนะครับเนี่ยลูกมะพร้าวตั้งเรียงเลยนะครับ
นี่แหละ อันนี้พ่อค้านะครับ พ่อค้าก็ส่องพระ เป็นอาชีพ
มีหลายอย่างนะฮะน้ำมะพร้าวนะครับวุ้นมะพร้าวนะครับ อันนี้ลูกค้ากำลังซื้ออยู่นะครับ
มะพร้าว ถ้าไม่อร่อยเอามาคืนนะพี่
น้ำมะพร้าวมนซี่นะฮะครับแซวลูกค้านิดหน่อย
<laughs> ดูดสักครึ่งแก้วก่อน
มาใช้บริการได้นะฮะกับทีมงานตลาดโบเบสัญจรนะครับ
เชีย ก็มีน้ำมะพร้าวเป็นลูกก็มี
พบกันทุกวันอังคารวันศุกร์วันอาทิตย์นะฮะ
ถุง
สามแยกกกทรนะครับสี่แยกแก่งเซี่ยวพุธพฤหัสเสาร์นะฮะ
อันนี้ เป็นวุ้นเนาะ วุ้นมะพร้าวอ่อน
กับทีมงานตลาดโบเบสัญจรนะครับ วันจันทร์จะไปเจอกันที่บ้านศิลานะฮะ พร้อมบริการนะฮะ
น้ำสตรอเบอรี่ใช่ไหม สตรอเบอรี่ครับ มะพร้าวปั่น30 บาท
สดใหม่แน่นอนนะฮะน้ำมะพร้าวปั่น30
ใส่นมเยอะๆเอาแล้วไปไหนแล้วนะ
บาทนะครับ
<laughs> มีกล้องด้วย โอเคครับ ร้านน้ำมะพร้าวมนซี่
แล้วพบกันนะครับ